ประโยชน์คล้ายคลึงกันครับ ประโยชน์คล้ายคลึงกันนะครับ advantage นะครับ advantage ประโยชน์ของมันแน่นอนครับก็คือ high productivity high productivity ก็เป็นไงครับ การผลิต นะ ผลผลิตมันได้สูง เพราะอะไรมันเชื่อมต่อเนื่อง ไม่เหมือนธูปเชื่อมเสร็จ ต่อลวด กว่าจะมาต่อ จุด start stop ใหม่ก็มีโอกาสเกิดรอยบกพร่องอีกนะแต่นี้เชื่อม ได้ยาวเลยนะครับ แล้วก็ arc เริ่ม arc ง่าย นะครับ นะซึ่งส่งผลเขาเรียกว่า arc time นะครับ arc time ทีนี้ ระวังเรื่องนิยามนะครับ เรื่องของ heat input กับ thermal energy ในฝั่งของ CSWIP จะแตกต่างกันนะ ฝั่งของ CSWIP เดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะครับในคลิปหลังๆ ของ AWS เนี่ยจะใช้เนี่ยตรงๆเลย heat input ก็คือกระแสคูณแรงดันหารด้วยความเร็วเชื่อม แต่ถ้าของเป็นในหลักสูตรของ CSWIP เนี่ยหรือว่าของยุโรปมาตรฐานของยุโรปเนี่ยเขาจะต้องคูณค่า factor ตัวหนึ่ง นะครับ จากด้านความร้อนเข้าไปด้วย เขาถึงจะเรียก heat input ก็ต้องระมัดระวังว่า inspector หรือว่าใครที่มาจากค่ายไหนไงก็จะมีนิยามต่างกัน ก็ต้องมาจูนกันหน่อย โอเคนะ เมื่อมัน high productivity มันก็เพิ่มอะไรครับ เพิ่ม เวลาในการ arc วิธีการนี้แน่นอนนะครับ มันให้ เคสนี้ให้ penetrate มากขึ้น นะ penetrate ก็คือหลอมละลายได้หลอมละลายลึกเนื่องจากมันเป็น นะครับ ใช้ flux core มี flux นะครับ มีต่างๆ ในขณะที่ GMAW เนี่ย การหลอมละลายลึกในสู้ไอ้นี่ไม่ได้เลย นะครับ เชื่อมง่ายนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับยังไงก็ตามก็ มันลดโอกาสที่จะเกิดนะอย่างที่ว่าก็คือมันหลอมละลายลึกสมบูรณ์ได้ดีอะหลอมละลายลึกดี โอกาสเกิด นะ lack of fusion หรือ incomplete fusion lack of sidewall fusion ต่างๆก็น้อย นะน้อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะไฮไลท์ที่ไฮไลท์ตัวนี้ไว้เขาอธิบายว่า มันยอมยืดหยุ่นได้มัน tolerant นะครับ tolerant นะครับ นะมากกว่าที่เป็น MIG MAG นะไม่ได้สนใจเรื่อง mode transfer metal นะ metal transfer mode ไม่ได้สนใจ มากนักนะไม่ได้สนใจ แต่ GMAW เนี่ยต้องเป็นอะไรยังไงซับซ้อน นะซึ่งงานณปัจจุบันนะเราคงทราบเนาะถ้าคนใน field นี้ณปัจจุบันเนี่ยถ้างาน structure งาน field fabrication เนี่ยแทบไม่ใช้ตัวนี้เลย GMAW เนี่ย ไม่ใช้เลยแทบไม่ใช้ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยง เพราะงานเป็น structure ไงงานเป็นงานเหล็กหนา แต่ถ้า auto part เนี่ยเขาต้องใช้นะ auto part ใช้เหมาะที่จะ auto part พวก robot พวกอะไร นะครับข้อเสียก็คืออะไรครับมีควันนะครับ ข้อเสียมีควันมี slag ถามข้อดีข้อเสียนะครับ โอเคไหมครับนะ ก็ โอกาสเกิด incomplete slag ก็รูพุนนะก็มีเหมือนกัน ก็มีเหมือนกัน นะครับ ไอ้นี่ก็คือ flux core arc welding นะครับ